สวัสดีค่ะ นะคะ วันนี้เราจะมีเคล็ดลับง่ายๆในการที่ ถักยังไงให้ผลงานออกมาแล้วมันดูสวยมากๆเลยนะคะ ก็คืออย่างแรกเลย เราต้องมีอารมณ์ในการที่จะถัก วันนี้นี่ เดี๋ยวจะ ถักหมวกใบนี้นะคะ ดูนะคะ ยืดหยุ่น นี่นะคะ ถักให้มันสวยๆนะจะทำยังไงให้มันสวยนะคะ คลิปนี้นี่ก็คือ พูดก่อนนี่ เราก็ตอนนี้ก็คือยังถักไม่ ยังไม่เสร็จนะคะ แต่เราจะมาพูดเคล็ดลับในการถัก ว่าถักยังไงให้มันสวย เพราะว่าคนถักจะต้อง หนึ่งมีใจรักอารมณ์ดีนะคะ แล้วก็ ทำอะไรก็แล้วแต่ให้มันมีความสุขให้มันรู้สึกรักกับงานอันนั้นนะคะ คลิปนี้สั้นๆนะคะ มีใจรักในงานที่เราทำอยู่นะคะ บ๊ายบายเจอคลิปหน้า